ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์มัญญารุจิวิทย์คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวศศิธรโตมรนางสาวภาวินีสุวงศ์นางสาวกลพีสาธเรศไพศาลนางสาวเบญญาทิพย์วันโสพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวอรพันธ์ภูลดีนางสาวจุติการโชติวชิรานางสาวสุภาพรเรศเรียบนางสาวหทัยชนกภูลเรศนางสาวบุษมาสัจจาพรนางสาวนิราบุญญาอากาศนางสาวชุธานันท์มณีธรรมนางสาวชนิดาสว่างเนตรนางสาวณัฐิการบุญประเสริฐนางสาวกฤษณาทองใบใหญ่นายพัฒาวุฒิเทาขุนทศ นางสาวชลดานาบำรุงพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนางสาวเรนูศรีม่วงนางสาวสุริยาทิพย์โสจิตสุพรนางสาวปาริชัดฉัตรศรีนางสาวยาดานิสาชุติกาญจนาเดชากุลนางสาวสุกัลยาสัมมาสานางสาวสุนิชาแดงไฟนางสาวสุสิการเพิ่มสุขนางสาวพัชรายอดพรหมแว่นนางสาวจุฑามาศชูโชตินางสาวใจรัตน์ผลมะเฟืองนางสาวจุลาวันเอี่ยมแก้ว นางสาวอาภาณัฐนิธิคุณตานนท์นางสาวสุปริยาเวียงนงนางสาวสุภนุชกาญจนกิษรากุลนางสาวภาวินีสุขเสมอนางสาวณชาพันธงนางสาวอรนุชหวังอังคณานนท์นางสาวสุภารินีอินนันชัยนางสาวปุวีนาติวาสิริพงศ์นางสาวณัฐสิริมณีนาถนางสาวกนิกาวงทองทิวนางสาวทิพย์นิภาคณาวุฒิขจรเดชนางสาวตุลธิกาดอนทองนางสาวจิตตาพรบุญสอนนางสาวรัตนายายจอหอนายวิรุณสวีวงศ์นางสาวปิยานุชนามงรักนางสาวสุพิชาชัยขันธ์นางสาวหทัยรัตน์แสงแก้วนางสาวจุฑามาโตพัฒนกุลนางสาวเกวรีแก่นธัญกิจนางสาวพัชสุวพรป้อมสุวรรณนางสาวสุนทราคงศักดิ์วรเวชนางสาวอรรัฐานกงามนางสาวเยรติสารคำนางสาวชดารัตน์ทองแดงนางสาวพรพิมลภูลทวีนางสาวณัฐพรไพบูลย์ นายภูดิตรักตระกูลนางสาวเสารสเรียนพิมายนางสาวปราณิสาเพชรนาคนางสาวอรินสุปัญญานางสาวอุทัยทิพย์สิงแก้วนางสาวถิติมาณนครพนมนางสาวธัญญารัตน์สุวรรณการนางสาวกนิกาบัวชุมนางสาวพัฒพันธ์อัยลานางสาวพรชมพูพันธมโนนายสถาพรสิงห์เสียว นางสาวสุชดาแซ่จิวนางสาวปิยรัตน์ปาวงศ์นางสาวมณีรัตน์ดาศักดีนางสาวพัฒวรจัตตกูลนางสาวขวัญจิรากุลวงศ์นางสาวสลารัตน์อุ่นใจนางสาวปรีชยาปักโพนางสาวพิษณีนรสิงห์นางสาวอุมารินดินอินจันทร์นางสาวประภาวีคนคล่องนางสาวกมลลักษณ์ทับปลานางสาวชุลีพรรุ่งทองนางสาวศศิธรทัศนศาสตร์นางสาวรุจิรดาเสวนานางสาวอุมาพรเการำนางสาวปราณีทองดีนางสาวเขมิกาพันทองนางสาวสิริลักษณ์กั้วประดับ นายรณกิจยิ้มปิ่น นางสาวจันประภัยนิมมุนีชัย นางสาวทิพรัตน์ศรีอนุสรณ์นายอัครพลดาจิและนางสาวรุ่งทิวาสมสมัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถวายคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติตนในทางที่ชอบ และรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อเกียรติคุณ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ข้าพระพุทธเจ้า จะดำรงตน และประกอบสัมมาอาชีพ ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต อยู่ในกรอบแห่งนิติธรรม และศีลธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ลัน ศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักอยู่หัวใจ ลูกยิ่งทองไว้เคียงดอกมุ่งประลองน้ำใจรักธรรมจักรนกบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ปกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นประจักษ์อย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป ทรงธรรมปานดังประชู เด่นทรงเป็นดวงธรรมนำทางให้พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการ พระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี พระคุณทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังประชู เด่นทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการ พระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี พระคุณทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน